แล้วพี่ทำอะไรเนี่ยพี่ทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรก็ยืนดู
จะไปเล่นใน werewolf เหรอ
ไม่ก็อยู่ได้หมายถึงว่าเฉยๆพี่ชิวๆ ไม่ทำอะไร พี่ไม่ stream
อ๋อเหรอ
ถ้า
ผมเห็นพี่ตีมดูบอลดูอะไรมัน
เอาเหรอ
พี่ เออพี่อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ทำไมทำไมทำไม่ได้อะ
โอ้ชิลจัดเลยเนาะ stream เชียร์บอลอะ
พี่ตีขอบคุณมากครับพี่
ครับครับครับ
งานร้านแล้ว
ยินดีครับ ไม่แล้วตอนทำอะไรน้องมึงจะไปทำอะไรเนี่ยปกติปกติมึงอยู่ดึกปะมึงไม่ได้คนอยู่
ผมเหรอ อยู่ดึกอยู่ผมไม่ผมนอนเช้า แต่ผมผมมาลงลงประมาณตีหนึ่งตีสอง
อ๋อ
ก็อยู่อ่ะผมอยู่ story ผมว่าอยู่ยันจบตลอดอยู่ตีสามตีสี่ตลอด
ใช่เหรอ
วันแรกผมว่าอยู่เอาวันแรกผมว่าอยู่ยันยันมันหนีอ่ะตีสามตีสี่อ่ะ
จบพี่ จบอยู่จบจริงพี่
ใช่เหรอ
เอาใช่ยังไม่เห็นกันบ้างเลยไม่อยู่ในสายตาเลยเหรอ
เนิร์ดมีรถยังเนิร์ด
แล้วที่นี่มันมีแก๊งไหนที่มันที่มันแบบพอแบบตึงมืออยู่ไหมพี่นอกจากบี
ก็เอ
บี ซี อ่ะ
เอเลสไง
ในวอลใครไม่มีรถอุ้มอีกป่ะในวอล
เอเลสคือคือแก๊งสีอะไร
สีน้ำเงินนะ เป็นแก๊งโค
เอเลส
บี บี ซี นี่แหละ มีการช่วยเหลือมีพันธมิตร
โอ้ เครือมันเยอะยังวะ
คือถ้ามีฮกซุนอยู่มึงก็นั่นแหละอันนั้นแข็งสุดเรามีโอกาสแพ้แบบห้าสิบห้าสิบเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
สีขาวว่าฮกซุนตอนนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่แต่โดนแบนหมดแล้ว
เสียดายไม่ได้เล่น
ให้สายแน่นเพิ่นต้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ
อะไรวะ
ชาตินี้อย่าได้พบเจอ
อยู่กับจุกไม่ไหวทุกรอบเลยไอ้จุกพลังมันแรงเกินอ่ะดิ
เหลือล้นเลยเด
แต่โดนแบนไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอเขาบอกชิวตรงไหนพี่โดนล้อคาบ้านจนร้อนเลยเหรอ
ฮะ
เฮ้
ใช่เหรอพี่ชีทีมไหนเนี่ยแมนยูเหรอ
ใช่ครับน้องทำไมเหรอ
โอ้ ก็ไม่ทำไม ก็คาบ้านเนี่ย
เอา ไอ้เฮียนี่ เดี๋ยวเป็นมึงก็กูจะด่าไม่ได้เหรอ
หยอกเล่นหยอกเล่น หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ไอสัตว์นี่มึงอายุเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
ผมเหรอผมยี่สิบ
ยี่สิบเองเหรอ ไอ้เฮียตอนสมัยกูยี่สิบกูทำอะไรอยู่วะ
ยี่สิบ
ไม่นะผมเดาประมาณยี่ห้ายี่หกได้ซ้
ใช่ใช่หลาย ๆ คนน่าจะคิดผมแบบ นั่นประมาณนั้นแหละ
ไม่กูคิดมันสิบสามด้วยซ้ำสิบสามสิบสี่
โอ้ไปไปฉีกเนาะไปแบบเด็กโปกเด็กเคี้ยไปเลยเนาะ
ใช่
เออ
อันนี้ยี่สิบเองเหรอแล้วเรียนอยู่ไหม
ยี่สิบเองยี่สิบ
เรียนอยู่ไหม
ไม่ได้เรียนแล้วพี่ไม่ได้เรียนละ
ก็คือไม่เรียนตั้งแต่มหก
ไม่เรียนตั้งแต่ปหนึ่งเลยครับ
ำโอ้โห
โอ้โห เขาค่อนข้างหนักอยู่นะ <laughs> ดีๆที่กูต้องการชีวประวัติมึงเนี่ยกูไม่เคยรู้ชีวประวัติมึงเลย
ใช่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 ไปเรียนมหกมหก
เอาแล้วมาถึงไม่เรียนต่อเพราะอะไร
ไม่ไม่แต่แต่ ก็เนี่ยพี่ก็
เพราะอยู่ ก็คือ stream ตั้งแต่มหก
ก็จริงๆไม่ผมผมผมมาทำมาตั้งแต่ช่วง
หรือว่าไง
อ่าช่วงสิบสามสิบสี่แล้ว
อ๋อ ก็คืออยู่กับตรงเนี้ยมาตั้งแต่สิบสามสี่แล้ว
ใช่ก็ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ก็เห็นแล้วว่าเรียนไปแม่งก็ไม่ได้ไปช่วยเฮียอะไรในส่วนงานตรงนี้เลย
ไม่ไม่ติดเกมอะพี่ตอนนั้น
อ้าวโอเค
ใช่ครับติดเกม
ก็คือมีทางแยกอ่ะ
แต่ติดเกมแล้วดันก็ดันได้ดีอ่ะ
เออ ก็เลยมาทางนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าจะกลับไปเรียนไหมเรียนเพื่อต่อยอดในสิ่งที่เราทำอยู่มีไหม
ก็ประมาณนั้นครับ มหาลัยมหาลัยเรียนเรียนอยากเรียนอยากเรียนครับ
อืม
แต่แต่เป็นคน introvert ไงกลัวแบบเข้าสังคมไปแล้วผมผมผมแบบว่าค่อนข้างเซนไม่ไม่แบบกลัวแบบคนจะมาขอถ่ายรูปมาขออะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ใช่เพราะว่าก็ทำตัวไม่ค่อยถูก ถ้าสมมติแบบมีมีแฟนคลับมาขอ เอฟ ซี ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย กังวลเรื่องนี้ครับก็เลยแบบคิดว่าหรืออยู่อยู่ safe zone ตัวเองดีกว่า
อืม ไม่แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเป็นมึง
อ๋อจริงจริงจริงเขารู้พี่เขารู้เขารู้เป็นเป็นแฟนคลับจริงๆเขารู้ครับ
รู้เหรอว่าหน้ามึงเป็นยังไงใช่ไหม
จริงๆอาจอาจ อาจอาจจะไม่รู้แหละแต่ว่าคือเขาอาจจะเอ้ยอันนี้อันนี้ใครไม่รู้แต่เอ้ยหล่อขอถ่ายไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ใช่ใช่ ทรงทรงคล้ายๆแบบดาราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเก่ง มึงจะหลงตัวเองหาพ่อมึงเหรอวะ หึ ฮะไอ้เก่ง
พี่ไปว่าพี่เก่งทำไม
อืมครับพี่ตี
เปล่าไม่พี่ไม่รักน้องชายพี่คิดอะไรเพลินไปหน่อย
ว่าพี่เก่งก็ว่าผมเลยพี่เดี๋ยวไปว่าพี่เก่งเขาเลย
ไม่ก็คือมันไม่อยากเรียนไปเยอะกว่านี้ใช่ไหม อืมเพราะว่าส่วนเหตุผลมันเป็น introvert ด้วย
ใช่ใช่ มัน มันจะมันจะเก่งไปมากกว่านี้
อืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
คนเรามันมันอ่า
อ่าคนแล้วเราก็ทำธุรกิจด้วยเหรอเขาบอกมึงทำธุรกิจด้วย
อ่า ก็มีมีธุรกิจบางพี่ปะปาย
อืมก็เป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่อายุยี่สิบเลย
ใช่ใช่
อืม
ก็เปิดแบบพวกเอ่อโรงแรมเปิดแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิด
อืม
ก็ก็มีมีนิดนิดหน่อยหน่อยๆเป็นของตัวเองครับพี่
ไอ้เก่งที่ที่มึงคิวสั่งให้มึงไปคุมอ่ะไอ้ที่ปล่อยเช่าคฤหาสน์ของพี่อ่ะ
พวกร้านอาหงร้านอาหาร
ที่ให้กองละครเขามาถ่ายอ่ะไปได้ดีปะปีที่ผ่านมา
อืม ก็ดีเรื่อยๆครับ
อืมก็มูลค่าเท่าไหร่นะปีที่ผ่านมากำไร
โห
โอ้เยอะพี่ เยอะสุด
ก็หลักก็หลักสิบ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 พอเบาๆครับเบาๆอันนี้ก็ปล่อยเช่าเฉย
อันนี้น่าจะหลักร้อยล้านปะ เอ้ยอัน นี่ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยพี่ก็ทำธุรกิจด้วยเหรอ
ก็ นิดหน่อยน้องชายให้น้องในแก๊งดูแลหรือว่าอะไรเงี้ยนะ
ไม่ ไม่นิดนะพี่ถ้าเป็นคฤหาสน์อะ
โอ้โหย
ปล่อยให้กองละครถ่ายอะ
ไม่มัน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 เล็กน้อยสำหรับพี่ไงหมายถึงว่าเราก็ทำสร้างไว้แล้วก็ก็ไม่เท่าไหร่สามร้อยไร่อะไรเงี้ย
โอ้โห
สามร้อยไร่ก็ต้องมีใช่ก็การขนทีก็ต้องมีรถกอล์ฟ
สามร้อยไร่
รถกอล์ฟอีกแปดคัน ในการที่ขนพวกกองถ่ายอะไรเงี้ยเวลาเคยเห็นกองถ่ายในหนังวะ
เดินเดินก็คือเดินไม่ไหว
ช่องช่องช่องสามช่องเจ็ดหนังนั่นแหละ
เอาเวลาแบบบ้านแบบบ้านคนรวยอะไรอย่างเงี้ยเหรอก็ก็คือก็คือของพี่
อารมณ์นั้นเลย ใช่แล้ว ก็เคยดูเรื่องไอ้นี่ไหมวะใน Netflix อะที่เป็นคฤหาสน์
อ่า
ที่เลี้ยงผีเสื้อ เรื่องอะไรวะหนังไทยเนี่ยเขาก็มาขอเช่าหน้าที่เขาใหญ่
สควิดเกม
ที่ปากช่องไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นก็ของพี่เหมือนกัน เขาก็มาขอเช่าทางโรงแรมเลยอันนั้นเป็นโรงแรมของท่านคุณปู่พี่เอง
อ๋อ คุณปู่นะ
นานละ ใช่ท่านคุณปู่ท่านท่านเจ้าคุณ พี่เรียกว่าท่านเจ้าคุณ
เจ้าคุณโอ้โหก็คือแบบว่าสืบทอดต่อมาเป็นเป็นทอดต่อทอดเลย
ใช่ ใช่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 ก็มันก็ไม่ตกไหนแล้วก็มีพี่คนเดียวเป็นคู่สืบทอดก็เป็นหลานเขาคนเดียวอ่ะ
เชี่ย
สืบสันดานอ่ะอืม
ถึงว่าสันดานอย่างนี้
ฮะฮะ
รวยรวยรวย
อ๋อหมายถึงหนังไงชื่อหนัง
ดีใช่ใช่ใช่
อืม
โอ้โหเชี่ยพี่ตีมาเหนือกูเหลืออะไรอะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยเล็กน้อยต้องใช้อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
โอ้ย
อันนี้เป็นเขาเรียกว่างานอดิเรกดีกว่า
ไม่ ไม่คิดเลยนะ ไม่คิดเลยนะว่าพี่เอาผมก็ว่าเออพี่มานั่งเล่นเกมอย่างเงี้ยแบบโอ้มัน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 พอเหรอวะมัน
เออมันไม่
มันพี่แบบพี่แบบ หน้าตาก็ดีน่าจะไปเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย
ที่ ที่ ที่ทำมันเป็นไอ้นี่น้องชายไอ้ความฝันน่ะอยากฝันอยากจะเป็นมานานแล้วก็เลยทำอะไรเงี้ยไง อยู่เป็นความฝันมันก็ไอ้ส่วนไอ้อย่างอื่นก็งานอดิเรกทำขำๆใช่ใช่ใช่
อ๋อก็ อ๋ออ๋ออ๋อ เป็นอดิเรกเหรอ
ชอบลงทุนเป็นหลักพี่อะ
แล้วแล้วที่ stream stream อยู่นี่คือคือเพราะเพราะอะไรพี่
ก็อยู่เป็นความฝันไง stream ก็คือความฝัน
ชอบ
ใช่
เพราะชอบอ๋อ
ใช่ ฝันเราฝันตั้งแต่เด็กเหมือนที่มึงทำมาแต่เด็กแล้วมัน
ฝันอยู่เนาะ
เออ
อืมไม่รู้ฝันลมๆแรงๆอ่ะเนาะ
ฮะว่าไงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เราก็เหมือนผมฝันนะเวลาผมฝันลมๆแรงๆอ่ะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
อ๋ อ ใช่ใช่คน ต่อถึงแม้เราจะฝันลมแรงๆแต่เราอยู่บนความฝันไงเราแล้วถ้าวันหนึ่งเราได้อยู่อยู่กับมันอ่ะเราฝันแล้วเราได้ทำ
เออ
ในสิ่งที่เราฝันจริงๆเนี่ยมันก็ยาวไงอยู่ตลอดไปไง คำว่าคำว่านิรันดร์อ่ะอืมจังหวะเราจะตายอ่ะ
โหเลสเปกเลยว่ะพี่
ใช่ แต่แต่พี่ไม่รู้นะว่ามึงฝันฝันอยากเป็นอะไรอันนี้พี่ไม่รู้นะแต่ว่าคือมึงมาทางเกมแล้วมันได้ดีก็โอเค
เชี่ย ครับ
ก็โอเค
เข้ามา เอ้ยใครกดกิ่งพี่
อ๋ออ๋อพี่ไอ้นี่คนใช้พี่เรียกคนใช้
กดกิ่งเรียกคนใช้
ใช่ใช่ใช่คนใช้จะรู้กัน
อันนี้คุณคนใช้วิ่งมาจากชั้นไหนอะ
คนใช้ก็ต้องขับรถกอล์ฟมานะ
โอ้โห
เพราะตอนนี้น่าจะนอน
เสียงกิ่งพี่ไปยันนู่นเลยเหรอ
น่าจะนอนไม่เสียงกิ่งพี่มัน คือมันจะเชื่อมกับกล้องวงจรปิดแล้วกล้องวงจรปิดมันจะมีอยู่ในห้องคนใช้ไงมันก็จะไปดังที่ห้องกล้องคนใช้ ใช่
เอ้าแล้วมันตีหนึ่งตีสองเขาไม่นอนกันเหรอพี่พี่ไปรบกวนเขาปะเนี่ย
เขา ไม่เท่าไหร่ก็ไม่คือห้ามนอนพี่มันจะมีคนใช้สองกะก็คือกะกลางคืนกับกะกลางตอนเช้าไง
มีสองก้าก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ ใช่
โอ้โห ไอ้เชี่ย
อืมก็เดี๋ยวมาละ
ต้องยอมว่ะ เออผมยอมแล้วพี่ผมยอมแล้วจริง
น้ำไม่ได้กรอกไงน้ำไม่ได้กรอกไว้ก็เลยให้เขาเอาน้ำมาให้
ๆขี่รถกอล์ฟนะ
อืม
เออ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  บ้านพี่กี่ชั้นเนี่ยถามได้ไหมอันนี้ส่วนตัวปะ
อันนี้กี่ชั้น พี่สร้างห้องไอ้นี่มาแยกมา
กี่ห้อง
ไม่เป็นก็เป็นที่ทำงานเลยส่วนตัวห้องเดียวห้องเดียว
อ๋อเป็นห้องห้องเดียวเป็นที่ทำงาน
ใช่ ไร่หนึ่ง
ไร่เดียว
ใช่ไร่หนึ่ง
เป็นเป็นโดมหรือว่าเป็นห้องสี่เหลี่ยมๆหรือว่าเป็นยังไง
ก็คือมีโดมครอบอีกทีหนึ่ง
เป็นห้องสี่เหลี่ยมแล้วโดมครอบอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบน
เมื่อ
ก็คือไฟฟรี
อันนี้มันมันโดม airdrop หรืออะไรอะพี่
ไม่ใช่ ก็คือเป็นโดมในที่นี้ก็คือเป็นอาคารนี่แหละ
โอ้โห โซลาร์เซลล์ อ๋ออ๋ออ๋อ
ข้างๆก็มีสนามแบดเราพี่ชอบตีแบดพี่จะทำสนามแบดไว้
อ่าชอบออกกำลังกายด้วย
ใช่
เชี่ยยอมเลยจริงๆไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เอาบ้านเองไม่ได้เป็นแบบนั้นเหรอพี่นึกว่าบ้าน พี่นึกว่าบ้านทุกคนเป็นแบบนี้หมดเลยนะ
โอ้พี่ พี่ก็พูดแหมมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกค่ะมันมันมันไม่ใช่ว่าจะเป็นเหมือนพี่ได้ทุกคน
เอ้า เอาเหรอก็เห็นเองเองเป็นเจ้าของ ทุกเจ้าของธุรกิจไงพี่ก็คือว่าเอ้ยเออมันก็คงเป็นบ้านคล้ายๆเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ครับโอ้โหต่างต่างต่างกันเยอะเลยครับ
ต่างกันเยอะเลยเหรอ
ก็บ้านผมความความสูงก็ไม่ ไม่ไม่ได้สูงมากอ่ะก็ประมาณเทียบเท่ากับตึกประโยค
ไม่สูงประมาณ ตึกใบหยกเหรอ
ใช่ใช่มันมันมันเรียกบ้านได้ไหมนะมันหรือมันต้องเรียกเป็นเป็นยังไงครับพี่เป็นตึกหรือว่าเป็นยังไง
อืม ใครที่ถามกูไว้สัตว์
ผมเพราะว่าผมอยู่อยู่แบบมันก็เป็นหลายชั้นอะ แต่ว่าแต่ว่าอยู่อยู่คนเดียวชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อะไรก็ให้หมาให้แมวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็จะเป็น
ผมมาอยู่ชั้นที่สี่สิบแปด
เขาเรียกว่าคฤหาสน์ในรูปแบบคอนโดดีกว่าถ้าแบบนั้นนะ
อ่าอ่าแบบแบบแบบไม่ผมไม่กล้าเรียกคฤหาสน์เพราะมันไม่ได้ใหญ่มัน
<coughs>
มันมันเป็นตึกสูงอะพี่ไม่ใช่แบบโดมใหญ่เหมือนพี่อะ ใช่มัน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 ไม่ใช่โดม
ไม่ไม่ใช่ ไม่ต้องแยกให้ออกก่อนว่าเนี่ยแค่เชียงรายที่พี่อยู่อ่ะพี่อยู่แค่เชียงราย แต่จริงๆแล้วอ่ะ รู้จักเบิร์จคาลิฟาปะ ตึกที่สูงที่สุดของของโลกอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
ที่อยู่ดูไบอ่ะอันนั้นอ่ะพี่ก็สร้าง
ทำไม
ไปร่วมหุ้นกับ
พี่เป็นคนสร้าง
กับใช่ใช่กับซิกกับ
อ๋อเป็นหุ้นหุ้นส่วน
ใช่ใช่เขาหุ้น หุ้นกันทั้งหมดสิบคนคนที่รวยที่สุดในดูไบพี่ก็หนึ่งในนั้น
เชี่ย
ก็น้อยคนที่จะรู้เรื่องนี้เพราะว่า
เฮ้ยไม่ไม่พี่
ก็ไม่เคยออกสื่อ
ผมผมผม stream อยู่ผมพูดได้ไหมเนี่ย
เอาเหรอ
เอ้า